หมูผัดมะเขือม่วงกับไข่เจียวครับผม จัดการมุม แซ่บหลาย สวัสดีครับ มาครับกินข้าวครับผมหมดมื้อง่ายๆกับกับข้าวคนสวนครับ วันนี้ได้ ผัดมะเขือ หมูผัดมะเขือครับผมเก็บมาจากสวนครับมะเขือครับแล้วก็ไข่เจียวครับไข่เจียวจากเล้าครับไข่เจียวไก่ไข่ไก่สดๆครับมาครับ กับข้าวคนสวนง่ายๆครับ ง่ายแต่อร่อย เติมพลังครับตาม แบบฉบับวิถีชาวสวน ผัดมะเขือ ม่วง ผัดมะเขือม่วงลิง ทำเองครับ มันร้อนนะครับมาครับ วันนี้อากาศดีครับ แดดแต่เช้า มะเขือโปะมาที่ข้าวกับไข่ จัดการมุมครับมุม ลมเย็นๆครับวันนี้ครับอากาศไม่ร้อนครับลมเย็น ลมพัดโปร่งสบายลมพัดทวนๆนะครับ ลมพัดวีวีมา มีแหงเง่า <laughs> กับข้าวก็ทำตามวัตถุดิบที่มีในสวนครับ มะเขือเยอะก็ผัดมะเขือ ใบกะเพราเยอะก็ผัดกะเพรา ถ้าไม่มีกับข้าวแล้วก็นี่ครับไข่ไก่ที่เลี้ยงไว้เองครับผมเจียวไข่ราดข้าวคือว่าจบ อิ่มไปอีกมื้อ <laughs> ครับมา หมูโปะลงไป ข้าว เรียบ หมูผัดมะเขือม่วงกับไข่เจียวครับผม จัดการมุม แซ่บหลาย เบื่อกินผัดมะเขือโดน อันนี้สวนอันนี้ต้น ฝรั่งหงเป่าสือครับผม สวนปลอดสาร ฝรั่งหงเป่าสือกำลังติดดอกครับผมรออีกแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้มีแต่ฝรั่งกิมจู ห่อไปยังไม่เสร็จ ฝรั่งหงเป่าสือราชินีแห่งฝรั่งไส้แดงครับฉายาเขาเป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์ไต้หวันครับ มาจากไต้หวัน ปลูกยากครับ ดอกเขาเนี่ยจะร่วงบ่อย ชอบสลัดลูกทิ้ง ถ้าสารอาหารไม่พอ อากาศร้อน หรือว่าสลัดลูกทิ้งอย่างเดียวครับ ฝรั่งหงเป่าสือ เขาจะติดเยอะช่วงหน้าช่วงปลายฝนต้นหนาวจะติด ลูกง่าย เอาละครับขอคำสุดท้ายครับผมก่อนลาจากไปก่อนจัดไปคำโปะ โปะเข้าไป ข้าวมะเขือไข่เจียว แล้วก็หมู เอายัดเข้าไปใส่บนนอกไป ไปแล้วครับขอบคุณครับ